เรื่องของการอ่านมันสำคัญอย่างไรกับเด็กศูนย์ถึงหกปี ทีนี้ก่อนก่อนที่พี่เจจะพูดต่อนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นนักถักทอชุมชนเนาะ เราอาจต้องดูตั้งแต่แม่ตั้งครรภ์นะคะ จนถึงเด็กเยาวชนของเรา แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ด้วย แต่ดูฐานการเริ่มต้นของชีวิตนิดนึงนะคะ ว่าทำไมเรื่องของการอ่านถึงสำคัญค่ะ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นี่คือภาพการทดลองของเดวิด ฮูเบิลและทอร์สเทน วีเซล พวกเขาปิดตาข้างหนึ่งของลูกแมวเกิดใหม่ทั้งคอก จากนั้นสองสัปดาห์ต่อมาจึงเปิดตาลูกแมวเหล่านี้และค้นพบว่าลูกแมวทั้งหมดไม่สามารถมองเห็นได้ แม้ว่าลักษณะของดวงตาภายนอกจะดูปกติ นับเป็นการทดลองที่เปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของแนวทางพัฒนาสมองเด็ก นำมาสู่ทฤษฎีหน้าต่างแห่งโอกาส หรือระยะวิกฤตของพัฒนาการของสมอง เด็กทารกเกิดมาพร้อมเซลล์สมองนับแสนล้านเซลล์ และมีแขนงมากมายเพื่อติดต่อกับเซลล์สมองตัวอื่นๆ มีการรับและส่งสัญญาณโดยผ่านการเชื่อมต่อ จุดที่เชื่อมต่อระหว่างเซลล์เรียกว่าซินแนปส์ เมื่อได้รับการกระตุ้นซ้ำๆ ซินแนปส์ก็จะคงอยู่ถาวรและมีประสิทธิภาพ หากไม่ได้รับการกระตุ้นด้วยประสบการณ์ซ้ำๆก็จะหายไป และไม่มีโอกาสสร้างได้อีก ดังเช่นที่เกิดกับลูกแมว เมื่อไม่ได้รับการกระตุ้น เซลล์เหล่านั้นก็จะหายไป ความสามารถที่จะพัฒนาด้านการมองเห็นก็จะหายไปตลอดกาล
เอาค่ะ ยังจะมีต่ออีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าอยากให้เปิดดูใน YouTube เอง
หลักของหน้าต่างแห่ง
เอ่อ ตรงนี้เดี๋ยวจะมีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ทั้งอาจารย์หมอนิชราเอง แล้วก็อาจารย์หมอยงยุทธนะคะ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในวงการแพทย์นะคะ ก็จะออกมาพูดว่า ในแต่ละช่วงวัยเราควรจะเลือกหนังสืออย่างไร และหน้าต่างแห่งโอกาสเนี่ยนะคะ แต่ละช่วงวัยเวลามันเปิดมาแล้วมันไม่ได้เปิดพร้อมกันนะคะ
ซึ่งจะทำให้
อย่างช่วงศูนย์ถึงสองปีนะคะ เคยคุยให้ฟังแล้วว่า เรื่องของความรักความผูกพัน แล้วก็ความไว้วางใจสองหน้าต่างบานนี้จำเป็น แล้วก็สำคัญมากในการสร้างรากฐานของความเป็นมนุษย์ ถ้าเราไม่สามารถสร้างตัวนี้นะคะ เด็กของเราโตขึ้น รักตัวเองไม่เป็น รักพ่อแม่ไม่เป็น รักญาติผู้ใหญ่ไม่เป็น รักชุมชน รักแผ่นดินของเขายังไม่เป็น อกหักนิดเดียว ฉันปลิดชีวิตก็ได้ ฉันอยากได้อะไร ฉันก็สามารถที่จะพรากชีวิตคนอื่นก็จะเอาสิ่งที่ฉันต้องการได้ แล้วฆาตกรเด็กของเราก็อายุน้อยลงทุกวันทุกวันทุกวัน นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้สร้างหน้าต่างในโอกาสสองบานแรกในชีวิตนะคะอยากรู้ว่าบานต่อต่อมานี่มีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยนะคิดว่าหนังสือบางเล่มที่เอามา ให้วันนี้หรือถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปดูได้ในเว็บไซต์ของแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน พี่เจจะชวนคุยอย่างนี้ค่ะเมื่อกี้อาจารย์ทรงพลพูด พูดประโยคเด็ดไปแล้วนะคะว่าเรื่องของการอ่านเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากที่สุด และเครื่องมือเดียวกันนี้นะคะมันเป็นนักถักทอที่สำคัญพอๆกับการสร้างเราเป็นนักถักทอขึ้นมาด้วยนะคะ ตัวหนังสือจะเป็นเครื่องมือตั้งแต่ถักทอความรัก ในวันนั้นเนาะที่เราเชิญ พี่ปองมานะคะ แรกเริ่มเลยพี่ปองบอกพ่อแม่ทุกคนที่เอาลูกมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครอบครัวนะคะ เอาลูกนั่งตักเลยเอาลูกนั่งตักเลยพ่อแม่จะยังไม่เข้าใจแต่พอแม่เปิดหนังสือให้เด็กอ่านเท่านั้นแหละเด็กทุกคนเงียบหมดเลยอ่ะ เด็กไม่เคยเห็นหนังสือก็ได้เห็นหนังสือนะคะสายตาของเด็กที่เราบอกว่าภายในสองอาทิตย์ถ้าคุณยังปิดตาเหมือนแมวที่ปิดตานะคะลองปิดตาเด็กของเรา ลูกของเราก็จะตาบอดแบบนั้นตลอดกาลเหมือนแมวเลย ก็คิดว่าหลายคนก็คงไม่อยากให้โอกาสเนี่ยนะคะในแต่ละช่วงวัยของลูกนี่หลุดลอยไปตัวหนังสือมันจะถักทอสายใยรักนะคะของครอบครัวให้เรา และในช่วงเติบโตของเด็กเนี่ยนะช่วงเลยวัยกระไปแล้วช่วงวัยประถมมัธยม ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของเด็กอีกช่วงหนึ่งนะคะเราเรียกว่าช่วงของการสร้างแรงบันดาลใจการค้นหาอัตลักษณ์ของตัวตนของเด็กหนังสือเข้ามามีอิทธิพลในช่วงเวลานี้ถ้าเด็กๆได้เจอหนังสือที่เป็นชีวประวัติบุคคลสำคัญนะคะที่ทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่แผ่นดินเชื่อไหมคะว่าเขาจะฮึกเหิมแล้วเขาอยากจะทำอะไรที่สร้างประโยชน์ให้ คนเล็กๆของเขาหรือแม้กระทั่งคิดการใหญ่ว่าฉันอยากจะทำอะไรเพื่อโลกของฉันขึ้นอยู่กับมือของผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนณที่นี้นะคะงานอีกหลายๆเรื่องที่ใครอยากจะรู้เนี่ยนะคะก็คิดว่าวันนี้เราจะมี ตัวอย่างหนังสือที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลความรู้ว่าแต่ละช่วงวัยหนังสือไปมีความสำคัญอย่างไรมอบให้กับทุกๆอบต.ที่มาร่วมในวันนี้นะคะรวมถึงทางโรงเรียนของครูอึ่งด้วยนะคะ ก็คิดว่า หลายคนเนี่ยมาวันนี้เนี่ยได้เทคนิคนะคะสองอยากได้ประสบการณ์เพิ่ม ฉันเห็นละไปทดลองทำนิดเดียวก็ได้ผลละ ไม่ได้ยินหรอคะ ก็ วันนี้เนี่ยนะคะเก็บเกี่ยวให้เต็มที่เพราะว่าไม่ใช่แค่เทคนิคเท่านั้นนะคะที่ มะขามป้อมเรียกว่าทั้งขุดกรุคุยกันมานะคะเตรียมกันมาวันนี้เลิกช้านิดนึงเนื่องจากว่าเราเริ่มช้าก็อย่าว่ากันนะคะเพราะทางวิทยากรเนี่ยเตรียมมาแล้วก็อยากจะอัดให้เต็มที่แล้วก็หวังว่าเราเนี่ยจะเป็นแม่ไก่ที่จะไปแพร่พันธุ์จะไปสร้างจะไปขยายพันธุ์นักถักทอให้เพิ่มขึ้นอีกเยอะจำได้ไหมคะว่าเราเจอกันครั้งก่อนหน้านั้นที่บอกว่านักถักทอของเรานะคะทำงานแค่สองสามคนไม่พอเราจะต้องไปสร้างนักถักทอด้วยเพราะฉะนั้นในวันนี้นอกจากเราจะเรียนรู้กระบวนการของการส่งเสริมการอ่านในแต่ละช่วงวัยแล้วนะคะเราก็จะเรียนรู้วิธีการที่จะไปทำอย่างไรไปสร้างนักถักทอ ให้เพิ่มขึ้นแล้วก็ขยายพันธุ์ขึ้นก็หวังว่า พันธุ์แห่งความดีงามนะคะเมื่อกี้ที่ทางท่านนายกได้พูดถึงเนี่ยนะคะจะได้ช่วยกันขยายพันธุ์ให้มันเยอะๆขึ้นเพื่อสังคมเพื่อชุมชนที่ดีงามของเราต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ